พี่น้องเด้อ สับมะละกอตำส้มตำจ้ามื้อนี้จ้า คือได้กินส้มตำแล้ว ว่าตำถั่วไปแล้ว แล้วอยากกินพี่น้อง ได้กินพวกเจ้า ไปบ่มีอยากกินก็มาเด้อ ส้มตำ มีมะเขือเทศ มีมะนาว มีอะไรครบหมดแล้วค่ะ มะละกอก็อยู่ต้นนะพี่น้อง สอยมาแต่ว่าตำบ่หมดลูกแล้วค่ะ ตำครึ่งนึง ให้กินบ่หมดเนาะ เพราะว่ากินผู้เดียว <laughs> มื้อนี้ตาบ่อยู่ หลานบ่อยู่ หลานไปโรงเรียน มีบ่ได้ญาติกินมื้อนี้ <laughs> กินผู้เดียว กินแค่นี้ก็พอ นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วจ้ะ มีข้าวเหนียวแล้ว แต่ว่าบ่ทันมีขนมจีนเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งว่ารถขนมจีนจะมาขายบ่ ฉะนั้นก็สิซื้อขนมจีนมากินจักเข่งน้อยนึงก็พอกินแล้วค่ะ ส่ำนี้ก็พอกินพี่น้องเนี่ย เอาแกนออกแล้วมันมิด นี่นะ ตัดออกมาแล้วก็เอาแกน เอาอย่างก็เอาเม็ดมันออกแล้ว แค่เม็ดออกไปแล้ว แล้วก็อาหารเที่ยง ตำมะละกอจ้า ผู้ใดบ่มีแนวกินก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำส้มตำสู่กิน กินหลายคนจั่งแซ่บ ส้มตำนี่ต้องกินหลายคนจั่งแซ่บเนาะพี่น้อง คนนั้นแน่ คนนี้แน่ คนละหมุบละหมับ แต่โอ้ แซ่บเลย แต่ก่อนเกี่ยวข้าว หน้าเกี่ยวข้าวนี่ โอ้ ตำส้มตำเทลงนี่ แม่นว่าบ่นั่นแหล้ว ตำเท่าใดก็ผัดหมี่เนาะ ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง แซ่บหลาย แล้วส้มตำนี่คืออาหารหลักคนน่ะไป แกงไก่ แกงไก่บ้าน ผู้เพิ่นจ้างเพิ่นก็เลี้ยงอาหารพร้อมเนาะค่ะ เลี้ยงอาหารกับข้าวกับน้ำพร้อมยามมื้อเว็น แล้วเฮาก็ไปซอยกันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน ส้มตำกลางทุ่งนานี่ โอ้ บางหม่องเพิ่นเถียงนาเพิ่นบ่มีเนาะ ก็ไปกินใต้ฮ่มไม้ในนาเพิ่นน่ะ ต้นไม้ใหญ่จ้ะค่ะ เพิ่นก็เอากองข้าวไปแขวนไว้ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งนาเนาะ แล้วก็พอกลางวันก็ข้าวหม่องที่เฮาไปเฮ็ดมันก็เกี่ยวแล้ว มันก็ลาบไปแม่นบ่ค่ะ เฮาก็มานั่งกินข้าวหม่องหั่นละ โอ้ย แซ่บคัก <laughs> ปิ้งปลา ปิ้งบางทีมันนั่น หน้าเกี่ยวข้าวบางทีมีน้ำ หยังก็ปลาข่อนเนาะค่ะ บางทีก็เพิ่นก็หาปลาข่อนมาแล้วก็มาแกง ใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอม แล้วก็ตำส้มตำขึ้นนั่น โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ แต่เป็นสาวน้อยเนาะ กินข้าวใต้ต้นไม้ใหญ่ ผู้ใดมีเถียงนาก็ไคแน่อยู่ แต่ส่วนมากก็เถียงนาก็จะบ่หลังใหญ่ค่ะ หลังน้อยๆ เนาะ โอเค ปลูกไว้ก็ว่าได้พักอาศัยตอนหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็เลยนะ ส้มตำก็เลยเกิดมาก็รู้จักส้มตำนี่แหละ รู้จำความได้เนาะ ส้มตำนี่เป็นเมนูแรก แต่ว่ายายก็ป้อนนะ ก็เลยต้มน้ำหม้อปลาร้า <laughs> มักกินอีกอย่างหนึ่ง ต้มปลาหม้อปลาร้าเนาะค่ะ แซ่บ ตัวกินกับข้าวเหนียว อันเอามาบี้ๆ กิน โอ้ แซ่บคักนะพี่น้องเอ้ย